เมื่ออ้ายสุขสันต์ แต่เป็นวันที่น้องตรม นั่งระทม คืนคมอยู่ห่มบักทัน ได้ยินแต่เสียงไทบ้านเขาฮ้องเอิ้นขวัญ นั่งเหงาอยู่เหง้าบักทัน มองอ้ายลืมวันคำสัญญา เมื่ออ้ายกินดองน้องได้ซองไปช่วยงาน น้องบ่หาไปงานอ้ายดอกอ้ายจ๋า ก็เลยฝากซองคนข้างบ้านช่วยงานวิวาห์ ท่านไปยานน้ำตา น้ำตาน้องโหนวย สุขีได้ น้องขออวยพร เขียนเป็นอักษรอยู่ขอบซองให้เจ้าสาวด้วย ให้สุขีมัน ยามได้ป้อนไข่หน่วย ให้อ้ายร่ำอ้ายรวย
สวัสดีครับนะครับผม สวัสดีนะครับพี่น้องสมาชิกนะครับ ชาวเครื่องเสียงนะครับผม อีกเช่นเคยเด้อนะครับผม จะเจอกันอีกนะครับกับการรีวิวสินค้าอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งมือหนึ่งมือสอง จากทางเพจร้านคมซาวด์ บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ อ่ะ นะครับ พี่น้องสนใจนะครับ สินค้าอุปกรณ์เครื่องเสียงชิ้นใดนะครับผม สามารถโทรมาสอบถามนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผม ที่เบอร์โทรศัพท์ 063 056 4876 นะครับ ฮ้านตั้งอยู่ที่อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ พี่น้องไปบ่ถืกนะครับ มาพ้อๆ นะครับ แนะนำพี่น้องโทรสอบถามก่อนเด้อนะครับ โทรสอบถามเส้นทางก่อนนะครับ แล้วก็โทรสอบถามเรื่องรายละเอียดของตัวสินค้าก่อนนะครับ ว่ายังบ่เหลือบ่นะครับ พี่น้องจั่งสิบ่ได้มาเสียเที่ยวเนาะนะครับ อ่ะ นะครับผม มื้อนี้ครับผม พ้อๆ กับพี่น้องเฮานะครับ ตรงกับวันที่ 6 นะครับ กรกฎาคม พ.ศ. 2567 นะครับ เวลาก็ 18 นาฬิกา 28 นาทีนะครับ อ่ะ เฮามีสินค้านะครับ มือสองเป็น Power Amp นะครับ Power Amp ACM รุ่น M2500 นะครับ ตัวนี้นะครับ คุณภาพเรื่องเสียง คุณภาพเรื่อง ความมาตรฐานนะครับ โอ้ นะครับ พี่น้อง อยากให้พี่น้องได้ใช้ครับ อยากให้พี่น้องได้ใช้แอมป์ดีๆ นะครับ ตัวนี้นะครับ เบสก็ได้ กลางแหลมก็ดีพี่น้องครับ กลางแหลมนี่นะครับ ใสดีขนาดนะครับ ตัวนี้เดิมๆ นะครับ ไส้ในนะครับ สวยๆ เลย เดิมๆ เลยนะครับ แต่ด้านนอกก็มีรอยตามการใช้งานแหละพี่น้องครับ เป็นสินค้ามือสองเนาะนะครับ ACM รุ่น M2500 นะครับ กำลังวัตต์ไม่แน่ใจนะครับ ต้องขออภัยด้วยแล้วกันเด้อนะครับ ส่วนการนำไปใช้งานนะครับ แนะนำที่ 18 นิ้วโครงปั๊มข้างละ 2 ดอกนะครับถ้าเล่นหนักๆ ไม่แนะนำนะครับ ถ้าเป็นโครงปั๊มนะครับ งานคาราโอเกะที่รับงานที่ไม่ได้อัดหนักๆ นะครับ ตัวนี้เล่นได้นะครับ แต่ถ้าอัดหนักๆ แน่นๆ นะครับ เป็นพวกโครงปั๊มนี่ไม่แนะนำนะครับ ส่วนกลางแหลมนะครับ 12 นิ้วนะครับ 15 นิ้ว แชนแนลละ 2-4 ดอกนะครับ เล่นได้นะครับ ดูกำลังวัตต์ของดอกลำโพงด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้เลยพี่น้องครับ นะ ตัวนี้น่าจะเป็นคลาส H หรือเปล่านะครับ หรือคลาส AB <laughs> ไม่แน่ใจนะครับ แต่เป็นหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับ ลูกก็ถือว่าใหญ่เลยนะครับ ลูกใหญ่เลยตัวนี้นะครับ TR ทั้งหมดฝั่งละ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 คู่นะครับ คาปานะครับ มาตรฐานเลยนะครับ ไม่มีบวมนะครับ คาปายังเนียบนะครับ บอร์ดบาลานซ์อะไรต่างๆ นะครับ ตัวนี้นะครับ งานดีนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน วันนี้มีมา 2 แท่นนะครับ นี่พี่น้องนะครับ ด้านหลังนะครับนะ เปิดแสงแป๊บหนึ่ง ด้านหลังนะครับ สวิตช์โหมดใช้งานได้หมดพี่น้องนะครับ ใช้งานได้หมดนะครับ ตัวนี้มีซับด้วยพี่น้องนี่นะครับ มีในส่วนของซับด้วยนะครับ ถ้าจะใช้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่ มีบ่ล่ะ โฆษณาอย่างดี <laughs> มีพี่น้อง มีซับ มีโหมดสเตอริโอ พาราเรลนะครับ มีลิมิเตอร์นะครับพี่น้องนี่นะครับ ได้หมดเลยนะครับ มีหมดนะครับ ตัวเสียบสายลำโพงนะครับ จะเป็นดำแดงแล้วก็สเปคคอนนะครับ มีให้นะครับ ส่วนภาคอินพุตนะครับ สัญญาณอินพุตก็จะเป็น XLR นะครับ แจ็คโฟนไม่มีเด้อนะครับ อ่ะ ท่านใดสนใจนะครับ ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะครับ ทดสอบเมื่อกี้นะครับ โดยไม่ผ่านเครื่องปรุงนะครับ จะเป็นในส่วนของต่อ power amp ตรงไปหากับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเลยนะครับ ซีกหนึ่งเป็น 18 นิ้ว 2 ดอกนะครับ อีกซีกหนึ่งเป็น 15 นิ้วนะครับผม 1 ดอกนะครับ ทดสอบให้พี่น้องฟังนะครับ น้ำเสียงที่ได้ผมก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เป็นดอกลำโพง P Audio รุ่น 1,200 วัตต์นะครับ แต่ไม่ได้อิ่มอะไรมากมายนะครับพี่น้องครับ ไม่ได้อิ่มแบบแน่นๆ นะครับ แต่ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ นี่ครับ
อาการมันอยู่ อ้ายคงบ่ฮู้เป็นเพราะอะไร น้องบอกให้รู้ก็ได้ เพราะว่าอ้ายจีบบ่ถืกคน
ไฟสัญญาณสัญแนลนะครับผมต่างๆขึ้นหมดเลยนะครับ ก็ทำงานปกติดีนะครับ ทั้ง2 channel นะครับ แล้วก็ทั้ง 2 แท่นด้วยนะครับ ราคานะครับอยู่ที่ตัวละ 6,500 บาทเด้อนะครับ ราคา 6,500 บาท ราคานี้ก็รวมจัดส่งฟรีแบบโอนนะครับ ปลายทางบวกเพิ่ม 300 บาทนะครับ ปลายทางบวกเพิ่ม 300 บาทนะครับ สมาชิกท่านใดที่ยังไม่สบายใจนะครับ เราก็มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ท่านนะครับ ได้นำไปใช้งานกันเนาะนะครับ อ่ะ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0630564876 นะครับ ย้ำอีกหนึ่งรอบ 0630564876 นะครับผม ส่วนการรับซื้อขายแค่รับซื้อเครื่องเสียงนะครับ ช่วงนี้ก็รับซื้อเหมือนเดิมนะครับ เช่นเคยนะครับ ราคาไปกันได้ก็รับหมดเลยพี่น้องนะครับ อ่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผม คลิปหน้านะครับ เจอกันใหม่ครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ